จะพาทุกคนมาซื้ออาหารสำหรับลูกแมวนะคะ ซึ่งอายุประมาณ 1 เดือนที่พี่ปายได้นำมาจากแถวตะกั่วป่านะคะ อาหารเยอะเลยค่ะ เราก็ต้องมาเลือกอาหารที่เป็นสูตรแมวนะคะ สูตรลูกแมวค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสูตรลูกแมวหย่านมถึง 1 ปีค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ปายก็จะซื้อ ตัวนี้ไปด้วยค่ะ อันนี้นะคะ ซื้อไปให้น้องแมวค่ะ เพราะว่าสำหรับ 2 เดือนจนถึง 1 ปีค่ะ เดี๋ยวจะซื้อตัวนี้ไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นยี่ห้อเพียวรีน่านะคะ เราก็ต้องมาดูว่าตัวไหนที่สามารถซื้อให้น้องได้ อันนี้ สำหรับแมวเด็ก ของอันนี้ก็จะเป็นเกรดดีขึ้นมาหน่อยนะคะ ของเพียวรีน่าเหมือนกันค่ะ 1 ถึง 12 เดือนนะคะ ราคาจะค่อนข้างแรงนิดหนึ่ง 135 บาทค่ะ อันนี้แค่ 380 กรัมค่ะ